เมื่อความทุกข์จากการถูกทอดทิ้งทำให้หญิงชราคนหนึ่ง ยอมเอาตัวเข้าแลกกับบางสิ่งบางอย่างที่สุดวิปริต ก่อนจะไปรับชมการสปอยหนังในวันนี้อาจจะมาขอแนะนำกับ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจ และไม่มีโฆษณาคั่น สามารถใช้อีเมลของตัวเองได้จ่ายเพียงเดือนละ 55 บาทเพียงเท่านั้น สมัครง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์หรือสแกน คิวอาร์โค้ด ที่ @bowchi5
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังสยองขวัญสะท้อนความเชื่อที่มีชื่อว่า Grandma's Kiss จากซีรีส์ Folklore ซีซั่น2 และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่หญิงสูงวัยอย่างมานีที่ได้ถูกลูกสาวเพียงคนเดียวพามาส่งไว้ที่บ้านพักคนชรา โดยลูกของแกนั้นให้เหตุผลว่าเธอต้องการจะซ่อมแซมบ้าน เลยไม่อยากให้แม่ต้องอยู่ลำบากตอนที่ช่างเข้ามาทำงาน แต่ดูเหมือนว่าป้ามานีแกจะไม่ยอมเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่ เพราะแกคิดว่าลูกของแกต้องการจะอยู่กับสามี ทั้งสองจึงวางแผนกันเพื่อไม่อยากให้แกนั้นอยู่ด้วยมากกว่า เมื่อป้ามานีมาถึงบ้านพักคนชรา มันก็กลับทำให้แกนั้นเริ่มที่จะรู้สึกหดหู่ใจไม่ใช่น้อย ยิ่งได้เห็นภาพของคนแก่ๆที่ยืนรอลูกมาเยี่ยม ก็ยิ่งทำให้แกนั้นไม่อยากที่จะทำใจยอมรับให้อยู่ที่นี่ได้ จากนั้นคนดูแลจึงพาแกมาส่งยังที่ห้องพัก ก่อนจะแนะนำคุณยายนิงสีให้แกรู้จัก แต่ดูเหมือนว่าคุณยายนิงสีจะไม่ค่อยต้อนรับกับสมาชิกใหม่เลยสักนิด กลางดึกในคืนนั้นป้ามานีที่นอนไม่ค่อยหลับ จึงได้ลุกออกมาหาน้ำกินอยู่ตรงห้องนั่งเล่น ก่อนที่จะหันไปเห็นคุณยายนิงสีเดินออกมาจากห้อง โดยที่ไม่รู้เลยว่าแกได้เดินออกไปไหนในเวลาดึกดื่นแบบนี้ จนเช้าวันต่อมา ป้ามานีก็กลับตื่นขึ้นมาเห็นความผิดปกติของเพื่อนร่วมห้อง เมื่อคุณยายนิงสีในตอนนี้ได้นอนกำดอกไม้อะไรบางอย่างเอาไว้ พร้อมกับคราบดินมากมาย ที่ได้เลอะอยู่บนที่นอนและฝ่าเท้าของแกเต็มไปหมด จากนั้นในตอนกลางวัน ทางบ้านพักก็ได้จัดงานวันเกิดเล็กๆให้กับเจ้าแมวตัวน้อย แต่ในระหว่างที่เพื่อนๆทุกคนกำลังมีความสุข คุณยายนิงสีที่ไม่ได้รู้สึกยินดี ก็ได้นั่งมองทุกๆคนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง จนทำให้ป้ามานีที่เห็นแบบนั้นรู้สึกเป็นห่วง พร้อมกับเดินเข้าไปถามยายนิงสีถึงเรื่องที่ออกไปเมื่อคืน ยายนิงสีจึงได้ตอบกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มๆว่ามีคนมาเรียกฉัน แต่ป้ามานีที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลับไม่เชื่อ และคิดว่าคุณยายนิงสีอาจจะเหงามากไป จึงได้สร้างเรื่องในจินตนาการของแกขึ้นมาแบบนี้ ตกดึกในคืนนั้น คุณยายนิงสีได้รอเวลาที่ทุกคนหลับแอบลุกเดินออกจากห้องไปเหมือนเดิม นั่นทำให้ป้ามานีที่แอบรออยู่รีบเดินตามยายนิงสีออกมา เพื่อดูว่าแกนั้นออกมาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้กันแน่ แต่ทันทีที่ป้ามานีได้เจอกับยายนิงสี แกก็กลับตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อคุณยายในตอนนี้ได้นำแมวสีขาวตัวหนึ่งออกมา และปิดชีพมาในทันที เพื่อเซ็นวิญญาณให้กับแท่นบูชาที่อยู่ตรงหน้า นั่นทำให้ป้ามานีที่ได้เห็นแบบนั้นรับไม่ได้ และไม่รอช้าที่จะรีบพาตัวเองกลับไปที่บ้านพักในตอนนั้นทันที แต่แล้วเช้าวันต่อมาป้ามานีก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที เมื่อคุณยายนิงสีในตอนนี้กำลังนั่งจ้องอยู่ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล นั่นทำให้ป้ามานีแกรีบถามออกไปว่าคุณยายต้องการอะไรคะ คุณยายนิงสีจึงได้เอ่ยขอยืมหวีจากป้ามานีจนทำให้ได้เห็นรูปถ่ายของป้ามานีกับลูกสาวที่มีชื่อว่าเลนาพร้อมกับบอกว่าเลนาช่างมีใบหน้าที่สวยงามไม่ต่างจากแม่เลย จากนั้นคุณยายนิงสีจึงได้เล่าถึงครอบครัวของแกให้กับป้ามานีฟัง ว่าตัวของแกนั้นก็มีลูกชายที่หน้าตาหล่อเหลาอยู่คนหนึ่ง เขาได้แต่งงานมีลูกสองคน และมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาตลอด แถมหลานๆที่น่ารักทั้งสองก็ยังติดแกชนิดที่ไม่ยอมห่างไปไหน แต่แล้วภาพความสุขเหล่านั้นก็ต้องสลายไป เมื่อลูกชายคนเดียวของแกได้ภรรยาใหม่ที่ดูยังสาวเข้ามาในชีวิต แถมกลับกลายเป็นว่าเธอคนนั้นเห็นแม่ยายอย่างนิงสีเป็นส่วนเกิน และเป่าหูจนลูกชายของแกส่งให้แกมาอยู่ที่บ้านพักคนชราพร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะพาหลานๆทั้งสองมาเยี่ยม แต่สุดท้ายพวกเขาก็ลืมสัญญานั่นไป เพียงเพราะผู้หญิงคนนั้นเพียงคนเดียว ตกบ่ายในวันนั้น ในระหว่างที่ป้ามานีกำลังนั่งคุยเล่นอยู่กับเพื่อนๆ เพื่อนคนหนึ่งก็ได้พูดถึงยายนิงสีขึ้นมาว่านี่เธอไม่กลัวบ้างเหรอ เพราะทุกคนที่นี่คิดว่านิงสีนั้นมีอะไรแปลกๆ แต่ไม่ทันที่ป้ามานีจะได้ถามอะไรกลับไป ลูกสาวคนสวยของแกก็ได้เดินเข้ามาเยี่ยมพร้อมกับแฟนอย่างโทมัสในตอนนั้นซะก่อน ทั้งสองนั้นกลัวว่าแม่จะเหงา เลยเก็บหนังสือที่แม่ชอบมาไว้ให้อ่าน แต่ไม่ทันที่เลนาจะได้พูดจบ ป้ามานีก็กลับโมโหฉุนเฉียวออกมาทันทีพร้อมกับด่าว่าทั้งสองอย่างรุนแรง ว่าต้องการให้แม่อยู่ที่นี่ตลอดไปใช่ไหม เลยขนของของแม่มาให้แบบนี้ แถมแกยังหันไปด่าทอและดูถูกรอยสักของโทมัสที่มันทำให้แกอับอาย จากสายตาของเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ ตกดึกในคืนนั้นป้ามานีที่ตื่นขึ้นมาไม่เจอกับยายนิงสีอีกแล้ว แกจึงลุกออกไปนอกบ้านในทันที เพื่อไปตามแอบดูยายนิงสีตรงจุดที่แกได้เจอในคราวก่อนอีกครั้ง แต่แล้วครั้งนี้มันกลับเป็นภาพที่แกไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็น เมื่อคุณยายนิงสีแกเหมือนกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง ก่อนจะถอดศีรษะของแกออกมา และลอยขึ้นสู่บนฟ้าหายไปในตอนนั้นทันที จนทำให้ป้ามาดีที่ได้เจอแบบนั้นต้องรีบวิ่งหนี โดยที่ทุกๆคนไม่รู้เลย ว่าได้มีอะไรบางอย่างกำลังจ้องที่จะกินพวกเขาอยู่ ในเช้าวันต่อมาทางบ้านพักก็กลับมีเรื่องราวที่โหดร้ายเกิดขึ้น เมื่อได้มีพยาบาลที่กำลังตั้งท้องคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักทุกคนต่างพากันเข้ามามุงดูกันอย่างตกใจและเกิดความสงสัยว่าใครกันที่ได้เข้ามาทำเรื่องที่น่ากลัวแบบนี้ในบ้านพักคนชรา จากนั้นป้ามานีและเพื่อนๆก็ได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อเช้าป้าคนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นมาว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของปรสิตแน่ๆเลยเพราะพวกมันมักจะเลือกเหยื่อที่กำลังตั้งครรภ์เพื่อกินสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่เพียงเท่านั้นพวกมันยังชอบดูดพลังงานจากเด็กจนทำให้เด็กที่ได้เจออ่อนแอและอาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตลงไปแถมยังมีคนที่เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเราตามจับหัวของปรสิตได้ก่อนจะคืนร่างเราจะสามารถขอพรอะไรกับมันก็ได้หนึ่งอย่างพร้อมกับบอกให้ป้ามานีฟังอีกเรื่องหนึ่งว่าพวกฉันทั้งสองนั้นกำลังสงสัยคุณยายนิงสีว่าแกนั้นน่าจะเป็นปรสิตหรือที่เราเรียกกันว่าผีกระสือก็ได้นั่นทำให้ป้ามานีที่ได้ฟังแบบนั้นอยากจะลองพิสูจน์ดูเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดกับคุณยายนิงสีโดยเอ่ยชวนกับเพื่อนๆทั้งสองให้ไปด้วยกันในคืนนี้จนทำให้ป้าทั้งสองที่ได้ฟังแบบนั้นได้แต่ออกกันไปกันอย่างกล้าๆกลัวๆตกดึกในคืนนั้นป้ามานีจึงได้ลุกออกไปปลุกเพื่อนๆทั้งสองในทันทีแต่ดูเหมือนว่าแกจะโดนเพื่อนๆทั้งสองหลอกเข้าแล้วเพราะไม่ว่าแกจะเคาะประตูเรียกยังไงมันก็กลับไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้แกเลยสักคน แกจึงได้ตัดสินใจที่จะแอบเดินตามยายนิงสีออกไปเพียงลำพังสุดท้ายในคืนนั้นถึงป้ามานีจะรู้สึกกลัวมากแค่ไหนแกก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือของแกแอบถ่ายหลักฐานไว้ทั้งหมดด้วยตัวเอง จนเช้าวันต่อมาหลังจากที่ป้ามานีนำคลิปมาให้เพื่อนๆดูทั้งสองต่างก็ต้องตกใจกับคลิปที่ได้เห็นเป็นอย่างมากแต่ไม่ทันที่ป้ามานีจะได้วางแผนทำอะไรต่อเพื่อนๆทั้งสองก็ต้องขอตัวจากแกเพราะพวกเขาในตอนนี้จะต้องเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวในวันหยุดยาวนี้แล้วเหลือเพียงแต่ป้ามานีและคุณยายนิงสีที่ยังไม่มีลูกหลานมารับ นั่นเลยทำให้ป้ามานีไม่รู้จะปรึกษาใครจึงนำคลิปที่ได้ถ่ายไว้ไปให้กับรปภ.ดูเพราะแกนั้นอยากให้ทุกคนระวังและไม่อยากจะให้ใครต้องเสียชีวิตเพราะคุณยายนิงสีอีกแล้วแต่รปภ.ที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็กลับไม่เชื่อแถมยังบอกว่าคลิปของแกเป็นคลิปที่โดนตัดต่อพร้อมกับแนะนำคนดูแลชั่วคราวให้กับป้ามานีรู้จักและบอกว่าหลังจากนี้ทั้งสองจะเข้ามาดูแลแทนพยาบาลที่หยุดพักไปนี้เองนั่นทำให้ป้ามานีที่ได้เห็นแบบนั้นเริ่มกังวลใจเพราะครอบครัวที่เพิ่งมาใหม่นั้นมีเด็กเข้ามาอยู่ด้วยไหนจะสายตาของคุณยายนิงสีที่กำลังมองอยู่ก็ยิ่งทำให้แกนั้นคิดในใจว่าคืนนี้มันจะต้องเกิดเรื่องที่ไม่ดีอีกแน่ๆเลย ในคืนนั้นในระหว่างที่ป้ามานีกำลังรอลูกสาวของแกมารับกลับเพราะปกติแกกับลูกสาวจะต้องฉลองคืนคริสต์มาสอีฟด้วยกันทุกๆปีแต่แล้วเรนาก็กลับโทรมาบอกว่าคืนนี้ไม่ได้ไปเพราะสามีของเธอป่วยนั่นจึงทำให้ป้ามานีรีบวางโทรศัพท์ลงไปด้วยความโมโหก่อนที่แกจะเดินกลับเข้าห้องไปเพื่อเก็บเสื้อผ้าของแกเอาไว้อย่างเดิม แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับเป็นจังหวะที่คุณยายนิงสีเดินเข้ามาพอดีป้ามานีที่ไม่มีทางเลือกจึงได้โชว์คลิปที่แกถ่ายไว้ให้กับคุณยายนิงสีดูซึ่งยายนิงสีที่ได้เห็นแบบนั้นกลับไม่ได้ปฏิเสธกับสิ่งที่แกเป็นเลยแม้แต่น้อยแถมแกยังบอกอีกว่าแกมีเป้าหมายบางอย่างที่ต้องทำให้เป็นแบบนี้มันคือการชดเชยเวลาที่หายไปของแกกับหลานๆเพราะในทุกๆวันแกจะต้องพาหัวของแกไปหาหลานๆที่ระเบียงโดยที่ไม่เคยโผล่ตัวไปให้พวกเขาเห็นเลยสักครั้งแต่แค่นี้มันก็ได้ทำให้แกรู้สึกมีความสุขมากพอแล้วแค่ได้เห็นหน้าหลานๆพร้อมกับได้เล่านิทานกล่อมพวกเขาจนนอนหลับทุกๆวัน เมื่อป้ามานีได้ฟังสิ่งที่คุณยายนิงสีเล่ามาก็กลับทำให้แกนึกย้อนไปถึงชีวิตที่ผ่านมาของแกกับลูกสาวว่ามันมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกันมากแค่ไหนแต่แล้วทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปทันทีที่โทมัสเข้ามาในชีวิตของเลนาและถึงป้ามานีจะเข้าใจความรู้สึกของคุณยายนิงสีแต่แกก็ไม่อยากให้คุณยายนิงสีต้องทำร้ายคนอื่นแบบนี้นั่นทำให้ยายนิงสีที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่พอใจเพราะก็บอกว่าแกจะทำมันต่อไปและไม่มีใครที่จะมาหยุดแกได้แถมยังชักชวนให้ป้ามานีมาเข้าร่วมกับด้านมืดเหมือนกันกับแกจนทำให้ป้ามานีที่ไม่ยอมรีบวิ่งหนีออกมาทันทีและไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปนอนในห้องอีกในคืนนั้น แต่แล้วในตอนกลางดึกในขณะที่ลูกของคนดูแลออกมาหาน้ำกินเด็กน้อยก็กลับไม่รู้เลยว่าได้มีอะไรบางอย่างที่กำลังค่อยๆคืบคลานมาจากทางด้านหลัง ตัดมาที่ป้ามานีในตอนนี้ที่ได้พาตัวเองมาหลบอยู่หลังต้นไม้ที่เคยแอบดูต้นเดิมเพื่อรอเวลาที่ยายนิงสีจะมากลับเข้าลางจนแกใช้โอกาสนั้นรีบออกมาคว้าผมของยายนิงสีไม่ให้เข้าร่างได้จนสำเร็จจากนั้นยายนิงสีก็ได้แต่ร้องขอให้ป้ามานีนั้นปล่อยแกออกไปแต่ป้ามานีที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ยอมเพราะแกไม่อยากให้ใครต่อใครต้องมาตกเป็นเหยื่อของยายนิงสีที่เป็นแบบนี้อีกแล้วนั่นทำให้ยายนิงสีที่ได้ยินแบบนั้นบอกกับป้ามานีออกมาว่าถ้าฉันมีข้อเสนอดีๆล่ะเธอจะยอมฟังและปล่อยฉันออกไปไหม ตัดมาที่เลนาและโทมัสในตอนนี้ที่กำลังพากันขับรถมารับแม่อย่างมานีที่บ้านพักคนชราแม้ว่าเลนาจะบอกปฏิเสธแม่ไปแล้วแต่โทมัสก็กลับเห็นใจและไม่อยากให้แม่ยายของเขาต้องเหงาอยู่คนเดียวในวันสำคัญโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าความหวังดีของเขาไม่เคยส่งไปถึงแม่ยายของเขาเลยเพราะข้อเสนอของคุณยายนิงสีคือการกำจัดลูกเขยอย่างโทมัสให้ออกไปจากชีวิตของลูกสาวมานี จนเช้าวันต่อมาป้ามานีก็ได้มานั่งเฝ้ารอลูกสาวของเธอฟื้นอยู่ข้างเตียงแต่ทันทีที่เลนาฟื้นขึ้นมาเธอก็ได้เอาแต่ถามถึงโทมัสที่เป็นสามีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันช่างน่ากลัวสำหรับเธอที่เห็นเป็นอย่างมากยิ่งมารู้ว่าโทมัสนั้นถูกทำร้ายอาการสาหัสยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่เพราะถ้าโทมัสไม่ตัดสินใจออกมารับแม่ของเธอเมื่อคืนเรื่องทุกอย่างก็คงจะไม่เป็นแบบนี้พร้อมกับบอกว่าแม่รู้ไหมแม่เป็นคนที่พังทุกอย่างในชีวิตของหนูแม่พยายามกีดกันผู้ชายทุกคนออกจากชีวิตหนูโดยที่แม่ไม่เคยรู้เลยว่าโทมัสนั้นหวังดีกับแม่มากแค่ไหน บ้านที่ซ่อมแซมอยู่นั้นก็เพื่อแม่ไหนจะค่าบ้านพักคนชราโทมัสก็เป็นคนออกเพื่อให้ตัวของแม่ได้อยู่อย่างสบายแต่แม่ก็กลับไม่ยอมรับจนทำให้เรื่องทุกอย่างมันมาแย่ลงแบบนี้ก่อนที่เลนาจะบอกให้แม่ของเธอออกไปด้วยความเสียใจและไม่อยากที่จะคุยหรือเจอหน้าแม่ของเธออีกเลย จากนั้นมานีที่เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำก็ได้พาตัวเองกลับมายังบ้านพักที่ยายนิงสีอยู่อีกครั้งเมื่อยายนิงสีเห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับมานีว่าสิ่งที่ทำลงไปทุกอย่างมันจะมีผลของการกระทำตามมาเสมอ ในคืนนั้นป้ามานีได้แอบใช้โอกาสที่ยายนิงสีกำลังจะทำพิธีถือของมีคมเข้าไปช้าๆที่ด้านหลังของยายนิงสีก่อนที่จะใช้มันเข้าทำร้ายแกอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดการต่อสู้กัน ยายนิงสีที่ไม่อยากตายไปทั้งๆที่เป้าหมายของเธอยังไม่สำเร็จเพราะแกนั้นต้องการให้ป้ามานีกลายมาเป็นแบบเดียวกับที่แกเป็น แม้ว่าป้ามานีจะไม่ยอมรับแต่สุดท้ายแกก็ต้องพ่ายแพ้เพราะตอนนี้ร่างกายของแกได้ถูกคุณยายนิงสีครอบครองไปแล้วทั้งตัว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่า Grandma's Kiss ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับ folklore ในตอนนี้บางครั้งคนเราก็ต้องเลือกทำสิ่งที่ผิดเพื่อคนที่เรารักแม้ว่าจริงๆทางออกมันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ